สวัสดีครับผมช่างแตกจักรพงษ์นะครับ วันนี้นะครับเออไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันนะครับ เพราะว่าเอ่อวันนี้นะครับช่างดีใจที่ปลุกชีวิต จากเอ่อ Pfaff เอ่อ tipptroinc ใช่ไหมฮะสองศูนย์สองศูนย์นะครับซึ่งจักรตัวนี้นะครับมันมีความพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นจักรกระเป๋าหิ้วซึ่งสัญชาติเยอรมันนะครับ แต่โปรแกรม pattern ของเขาเยอะนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้จะเป็น pattern ที่เขาทำไว้นะครับ ข้างบนนะครับ ส่วน pattern ที่ใช้ประจำเขาจะอยู่ข้างล่าง เพื่อที่จะให้เรากดสั่งงานได้เลยเหมือนกัน ส่วนปุ่มนี้นะครับ ก่อนที่ช่างจะเข้ามาทำ วิธีการใช้งานของตัวนี้นะครับ ช่างก็นะครับ ไม่มีความรู้เรื่อง Pfaff นะครับ แต่ว่านะครับทำไว้เพื่อที่จะให้ช่างได้ย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็นความรู้เพราะว่าจากตัวนี้ซ่อมเสร็จก็จะต้องส่งกลับไปหาลูกค้านานๆมาทีนะครับเพื่อนๆนะครับ พอนานๆมาทีเนี่ยเกิดความตื่นเต้นแล้วต้องซ่อมมันให้มันขึ้นมาให้มันฟื้นคืนชีวิตให้มันได้นะครับ พอฟื้นคืนชีวิตได้เนี่ยผมก็เลยต้องมาลง เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจของเราว่าเราเคยซ่อมตัวนี้มาแล้วนะครับ จากตัวนี้มีความสำคัญและก็โดดเด่นของเขาในตัวของเขาเลยก็คือเขาเป็นสัญชาติเยอรมันนะครับ อะไรทุกตัวของเขาเนี่ยนะครับ ขอโทษที่แกว่งมือถือเนาะนะครับ เพราะว่าช่างใช้อุปกรณ์ในการถ่ายทำขอโทษจริงๆนะครับ ที่มันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะไม่มีทุนนะครับอยากให้เพื่อนๆได้รู้นะครับเอ่อจากซีรีส์นี้นะครับจะเป็น Pfaff สัญชาติเยอรมันนะครับ ซึ่งนะครับเอ่อเขามีข้อโดดเด่นของเขาก็คือนะครับหนึ่ง pattern เขาจะวางเป็น pattern ที่โอเคนะครับ เป็น pattern ที่ได้ใช้งาน ที่ผมชอบก็คือ pattern นี้ pattern นี้นะครับ ซึ่งเขามีหลายลายมันกับจากกระเป๋ากระเป๋าหิ้วทั่วไปแหละนะครับ แต่ว่านะครับ เอ่อไส้ในของเขาเนี่ยมันมีอะไรที่มันน่าน่าน่าเกรงขาม เพราะว่าเขาทำมาดีมากนะครับ ทั้งตัวโรตารี่นะครับ เป็นเหมือนกับโรตารี่ของจักร จากอุตสาหกรรมเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระโหลกกระสวยก็เหมือนกัน แต่ว่า ใส่กับยี่ห้ออื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าของเขาก็คือของเขานะครับ เวลาเราเอาของยี่ห้ออื่นมาใส่ก็ใส่ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือข้อเสียนะครับของ Pfaff นะครับ แล้วอะไรก็หายากด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ไม่ได้มีผลิตมาแบบนั้นแล้วนะครับมานะครับ วันนี้นะครับเอ่อ ผมอยากจะให้เพื่อนๆมาเห็นว่าเอ่อ Pfaff เขาทำงานแบบไหนก็เลยลงนะครับไอตัวซีรีส์นี้นะครับสองศูนย์สองศูนย์เนี่ยนะครับเขาจะเป็นนะครับเอ่อจากที่ใช้งานได้เป็นอเนกประสงค์นะครับ ก็คือหนึ่งนะครับเย็บตรงนะครับซิกแซกตาม pattern แล้วก็จะมีกระดุมแล้วก็จะมีรางดุมนะครับ ส่วนที่มีกระดุมจะเป็นแบบนี้เขาจะมีตีนผีโดยเฉพาะนะครับของเขาเลยนะครับ ตามคู่มือนะครับ แต่ส่วนที่ช่างจะให้ดูก็คือเวลาเราเราเราที่จะกดค้นหา pattern เขาจะวางปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ยี่ห้ออื่นก็จะวางปุ่มตรงไหนตรงไหน แล้วแต่เขาในการออกแบบแต่ว่าตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนปุ่ม ตรงนี้จุดนี้จะเป็นการเลื่อนปุ่มหา pattern ที่เราต้องการที่เราจะใช้งานนะครับ ปุ่มนี้ที่มันอยู่เนี่ยก็คือ pattern แบบด่วน เราต้องใช้งานประจำก็คือ pattern pattern นี้ก็คือเย็บตรงซิกแซกเอยอะไรเอยที่เราใช้ลายบ่อยๆ มันจะมาอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเลื่อนหา pattern ง่ายๆที่เราต้องการอยู่ข้างบนนะครับ ตามเลขเลยนะครับ อันนี้ สมมุติว่าผมจะเลื่อนเพื่อนๆสังเกตหน้าจอนะครับ เห็นไหมครับ เลข pattern ตัวใหญ่ตัวนี้เขาก็จะเลื่อน แล้วไอ้ตัวฝีเข็ม ไอ้ตัวข้างบนเนี่ยนะครับ จะเป็นการปรับการ การซิกแซกนะครับ ก็คือ ถี่ห่างของซิกแซก ข้างล่างนะครับ จะเป็นนะครับการก้าวของฝีเข็มก็คือถี่ห่างของฝีเข็มนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ล่างสุดเลยจะไม่ค่อยได้ใช้ขึ้นอยู่กับ pattern ที่จะใช้ก็คือในการเลื่อนหัวเข็มนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ผิดพลาดกราบขออภัยเพราะว่าเอ่อมาแบบรัวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เวลาเรากด pattern ไปเห็นไหมฮะ มันมีตาม pattern ที่เขาบอกแหละนะครับ ไปถึงตั้งหลาย pattern นะครับ แต่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิต pattern ที่ ยี่สิบ ที่ผมชอบนะครับ พอเรากดมา pattern ที่ ยี่สิบ เห็นไหมฮะ เขาจะตั้งกำหนดมาไว้เลยของของเขาว่าขนาดนี้ แต่เราสามารถจะบวกลบเพิ่มได้นะครับ ว่าเราจะเอาให้มันก้าวถี่ขนาดไหนก้าวในการซิกแซกขนาดไหน ถี่ขนาดไหนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นศูนย์เพราะว่าหัวเข็มเขาจะอยู่ตรงที่เขากำหนดอยู่แล้ว ซึ่งหัวเข็มจากตัวนี้เขาจะใช้เข็มคู่ได้ด้วยนะครับ แต่อุปกรณ์เขาต้องมีเสริมนะครับ อันนี้ช่างใส่ตีนผีซิกแซกธรรมดานะครับ มาช่างจะลองลองลายลายนี้ดูนะครับ ลายที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นลายนี้ เนี่ยนะครับ ยี่สิบ นะครับ ลองเหยียบดูนะครับ ทำไมช่างต้องเปลี่ยน stepping motor เพราะว่าไอ้ตัว stepping motor มันทำงานในการ เอ่อ นะครับ ทำงานในการที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ในการหมุนหรือว่าการ ทำให้เราเพิ่ม pattern หรือว่าในการเหยียบที่ เวลาเราปรับถี่ห่างอะครับเพื่อนๆ เราต้องมี stepping motor ในการโยกโยกฟันเดินหน้าถอยหลังอะไรประมาณนี้นะครับ มาครับนะเมื่อกี้เอ่อสะดุดไปนะครับ มา pattern ที่ ยี่สิบ นะครับ ช่างจะเลื่อนไปที่ ยี่สิบ เลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูหน้าจออาจจะไม่ชัดเนาะนะครับ อ่า ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นลายของการตีลายหมากรุกนะครับ ช่างจะลองเหยียบดูนะครับ เห็นไหมฮะ ฟันเขาจะเดินหน้าถอยหลังเองของเขานะครับ เหมือนกับจาก pattern pattern ทุกวันนี้แหละ ที่เขาเป็นหน้าใหญ่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น pattern หน้าเล็กนะครับ มันตอบโจทย์ในการใช้งานได้ได้ดีมากนะครับ อ่ะ อันนี้ pattern ที่ ยี่สิบ แต่ช่างจะเลือกอีก pattern หนึ่งที่มันสวยเหมือนกันนะครับ เอาเป็นแบบไอ้ตรงนี้เลย ให้เพื่อนๆดูนะครับ ลายที่เจ็ด ช่างจะกดลายที่เจ็ดเลยนะครับ พอกดลายที่เจ็ดเข็มเขาจะกระดิก เขาจะจำ เสร็จแล้วหน้าจอก็จะอยู่อย่างนี้ที่เขาตั้งไว้ ช่างจะไม่ตั้งต่อนะครับ ช่างก็จะเหยียบนะครับ เพื่อนๆดูเนาะนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับงานลานะครับ งานลาขอบริมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นการ test จักรไปในตัวเนาะนะครับอ่ะจะสุดผ้าแล้วเดี๋ยวช่างจะมาให้ดูลาย อันนี้คือ pattern ที่เจ็ดเห็นไหมครับเขาเหมือนงานลาเลยนะครับส่วนอันนี้จะเป็นงานหมากรุกเห็นไหมครับ คือตอนนี้ก็คือซ่อมเสร็จแล้วดีใจมากนะครับเขาได้ทุก pattern ทุกอย่างปกติโอเคก็นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับว่านะครับจาก ที่มันเอ่ออยู่กับเรามาตั้งนานเนี่ยมันเป็นคุณค่าทางใจเนาะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วนะครับเราจะทำยังไงที่จะรักษามันไว้แล้วก็เอ่อให้มันอยู่กับเราได้นานๆนะครับหนึ่งนะครับถ้าเป็นจากกระเป๋าช่างจะบอกเลยว่านะครับถ้าเรามีจุดหยอดน้ำมันที่ตรงหัวเข็มถ้าเราถอดง่ายเนี่ยตรงฝาครอบตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่หลายๆตัวจะมีน็อตอยู่ข้างนอกแหละนะครับแต่ Pfaff เนี่ยจะมีน็อตอยู่ข้างในช่างมันไอ้ตัวที่คนที่ใช้จากกระเป๋าหิ้วเนี่ยนะครับจุดที่สำคัญเลยตรงนี้นะครับถ้าเราถอดฝาออกได้เนี่ยเรามันจะเห็นพวกเอ่อเสาตีนผีที่มันโยกเนี่ยเราหยดน้ำมันหยดลงไปตรงนั้นนะครับแล้วก็นะครับตรงนี้นะครับ เอ่อผมแนะนำให้หยดไปด้วยนะครับนิดนึงก่อนที่เราจะใช้งานเพราะว่านะครับโรตารี่เขาต้องการน้ำมัน ซึ่งเขาใช้จระบีที่เป็นจระบีเกรดดีเนี่ยนะครับ สักวันหนึ่งเขาก็ต้องหายไปนะครับเราหยดน้ำมันให้เขาเนี่ยเขาก็จะทำให้มันลื่นขึ้นถ้าเรากลัวมันเปื้อนผ้าเราก็ก็หยดหยดเดียวแล้วมันก็จะซึมลงไปแล้วก็เราใช้งานเนี่ยเวลาโรตารี่มันหมุนมันก็จะพาน้ำมันเข้าไปในร่องนะครับพอพาน้ำมันเข้าไปในร่องเนี่ยมันจะทำให้มันไม่ติดไม่ฝืดพอไม่ติดไม่ฝืดเนี่ยอะไรที่มันทำงานได้ได้ละเอ่อไม่ลำบากก็คือพวกมอเตอร์ stepping พวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ติดเหมือนกันเพราะว่า อย่างอื่นไม่ติดไม่ฝืดแกนไม่ติดไม่ฝืดทุกอย่างมันก็จะราบรื่นนะครับเหมือนชีวิตคนนี่แหละครับถ้าไม่มีอะไรที่มาติดขัดงานการดำเนินชีวิตมันก็จะราบรื่นเหมือนกันนะครับจักรก็เหมือนกันเพื่อนๆนะครับ อยู่กับมันใช้งานมันดูแลมันแล้วนะครับเพื่อนๆจะเจอปัญหาจากน้อยที่สุดนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมบ้านนะครับวันนี้ช่างแตกจักรพงษ์อัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูจากที่ช่างซ่อมขึ้นมาเสร็จแล้วช่างก็จะกดเข้าไปดูเหมือนกันนะครับเอ่อนั้นเอ่อจะได้เป็นแบบ ประวัติในการทำงานของช่างว่าเราเคยซ่อมจากซีรีส์นี้มาแล้วเนาะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีนะครับผม